สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 13 เรื่องกลสี่วรรคละ4คำจำได้ง่ายนะครับ ตัวชี้วัดแต่งบทร้อยกรองและคำขวัญนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในหน่วยนี้นะครับจะมีอยู่ 4 เรื่องด้วยกันนะครับก็คือ 1. อ่านบทนำเพื่อศึกษาเนื้อหา 2. ลักษณะของกลสี่ 3. ข้อบังคับสัมผัสในการแต่งกลอนสี่ 4. แผนผังกลอนสี่นะครับหลังจากที่เราเรียนจบ 4 เรื่องนี้แล้วนะครับเราก็จะสรุปความรู้ที่ได้จาก 4 เรื่องนี้กันนะครับแล้วก็เป็นแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยนะครับเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนั่นเองนะครับ เรื่องแรกนะครับให้เรียนอ่านบทร้อยกรองเรื่องวิชาค่ามากล้ำนะครับแล้วสังเกตรูปแบบของคำประพันธ์นี้นะครับในที่นี้นะครับก็ให้นักเรียนอ่านพร้อมกันกับครูไปเลยนะครับ วิชาหาไว้ได้ใช้ภายหน้าภาคเพียรศึกษาปัญญาเพิ่มพูน ความรู้คู่กายไม่หายดับสูญเชิดชูตระกูลดีแท้แก่ตนนะครับประพันธ์โดยนฤพร รุจิเลขนะครับ บทร้อยกรองข้างต้นนี้นะครับบทหนึ่งเนี่ยมีอยู่4วรรคนะครับวรรคละ4คำนะฮะคำประพันธ์ประเภทนี้เรียกว่ากลอนสี่นั่นเองนะครับ ลักษณะของกลอนสี่นะครับกลอนสี่เนี่ย1บทจะมีอยู่4วรรคนะครับใน1วรรคจะมีอยู่4คำนะครับการอ่านแต่ละวรรคเนี่ยจะแบ่งเป็น2จังหวะจังหวะละ2คำนั่นเองนะครับ กลอนสี่นะครับมีข้อบังคับในการสัมผัสอยู่3แห่งก็คือ1นะครับคำสุดท้ายของวรรคแรกนะครับสัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2 2คำสุดท้ายของวรรคที่2สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3และก็3นะครับคำสุดท้ายของวรรคที่4สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทต่อไปนั่นเองนะครับอันนี้คือกฎ ข้อบังคับในการสัมผัส3แห่งของกลอนสี่นะครับ มาดูแผนผังกลอนสี่นะครับแล้วก็เทียบเคียงกับกฎ ข้อบังคับในการสัมผัสนะครับ คำสุดท้ายในวรรคที่1นะครับจะสัมผัสกับคำที่2ในวรรคที่2นะครับ คำสุดท้ายในวรรคที่2จะสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคที่3นะครับคำสุดท้ายในวรรคที่4จะสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคที่2ในบท ต่อไปนั่นเองนะครับ แผนผังของกลอนสี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูตัวอย่างกลอนสี่เนาะ อ่านไปพร้อมกันกับครูเลยนะครับ ทำดีเพื่อใคร เพื่อใจเราสุข ผู้อื่นไม่ทุกข์ สังคมสุขสันต์ ทำดีเพื่อชาติ ไม่ขาดสักวัน ถวายองค์ราชัน พาลาล่มเย็น นะครับบทประพันธ์นี้เนี่ยก็ประพันธ์โดยนฤพร รุจิเลขเหมือนเดิมนั่นเองนะครับนักเรียนมาดูบทประพันธ์นี้เนาะทำดีเพื่อใครนะครับเพื่อใจเราสุข นักเรียนดูนะครับ ในวรรคที่1และวรรคที่2เนี่ยคำที่มันสัมผัสกันก็คือ ใครสัมผัสกับใจนั่นเองนะครับ สุขสัมผัสกับทุกข์ในวรรคที่3นะครับ ส่วนวรรคที่4เนี่ยคำว่าสันนะครับจะสัมผัสกับ คำสุดท้ายในวรรคที่2ของบทต่อไปก็คือคำว่าวันนั่นเองนะครับ วรรคที่1ในบทที่2นะครับทำดีเพื่อชาตินะครับคำว่าชาติจะสัมผัสกับ คำว่าขาดใน วรรคที่2นะครับ ส่วนคำสุดท้ายในวรรคที่2ก็คือคำว่าวันเนี่ยจะสัมผัสกับคำว่าชันก็คือคำสุดท้ายในวรรคที่3นั่นเองนะครับ สรุปองค์ความรู้นะครับที่เราเรียนไป4เรื่องเนาะการแต่งกลอน4นะครับผู้แต่งเนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจในฉันทลักษณ์ให้ถูกต้องนะครับและเลือกใช้คำให้คล้องจองตามฉันทลักษณ์ด้วยนะครับจะทำให้เกิดความไพเราะนะฮะแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้คำตายท้ายวรรคนะครับเพราะจะทำให้การหาสัมผัสเนี่ยยากเนาะแล้วก็กลอนเนี่ยจะขาดความไพเราะนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยนะครับเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัดก็คือแต่งบทร้อยกรองและคำขวัญนะครับ แบบฝึกทักษะตัวนี้นะครับแบบพัฒนาทักษะตัวนี้เนาะก็จะให้นักเรียนนะครับ ตอบลงไปในสมุดเลยนะครับตอบไปในสมุดเลยแล้วดูว่าของนักเรียนเนี่ยจะตอบถูกนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลยไปพร้อมกันนั่นเองนะครับ ข้อที่1ถึง3นะครับนักเรียนพิจารณาคำประพันธ์ที่กำหนดให้นะครับเติมคำลงในช่องว่างให้ได้ความหมายถูกต้องตามลักษณะกลอนสี่นะครับ บทกลอนที่เขาให้มานะครับท้องฟ้าแสนงามสีจุดจุดจุดสดใส จุดจุดจุดก้อนใหญ่ลอยไปตามจุดจุดจุดนั่นเองนะครับ มาดูข้อที่1นะครับ มีคำว่าฟ้ามีคำว่าครามมีคำว่าอาลามมีคำว่าน้ำเงินนะครับนักเรียนจะตอบว่าอะไร ท้องฟ้าแสนงามสีจุดจุดจุดสดใส นักเรียนคิดว่าข้อที่1นี้นักเรียนจะตอบคำว่าอะไรครับครูจะให้เวลานักเรียนตอบนะครับเขียนลงไปในสมุดได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเฉลยกันทีละข้อข้อไปเนาะ คิดว่านักเรียนน่าจะตอบกันครบหมดแล้วนะครับ ข้อที่1นะครับ เฉลยก็คือ สีครามสดใสนั่นเองนะครับคำว่าครามเนี่ยจะให้สัมผัสกับคำว่างามนะครับในคำสุดท้ายในวรรคที่1นะครับแล้วก็สอดคล้องกับเนื้อความนั่นเองนะครับเรามาลองอ่านดูท้องฟ้าแสนงามสีครามสดใสนะครับ ข้อที่2นะครับข้อที่2จุดๆก้อนใหญ่ นะครับ ข้อที่2มีคำว่าอะไรบ้างเมฆนะครับเมฆฝนเมฆขาวพายุนะครับนักเรียนคิดว่าข้อที่2นี้จะตอบข้อไหนครับ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบครบทุกคนแล้วนะครับ ข้อที่2นะครับคำตอบก็คือ เมฆขาวนะครับ เมฆขาวเนี่ยเนาะก็ให้สอดคล้องกับเนื้อความนะครับว่าท้องฟ้างามปลอดโปร่งนั่นเองนะครับจะใช้เมฆฝนไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาให้มาว่าท้องฟ้าแสนงามสีครามสดใสนะครับ ก็ต้องเป็นเมฆขาวก้อนใหญ่ ข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับลอยไปตามจุดๆๆนะครับ นักเรียนคิดว่าข้อที่3จะเติมคำว่าอะไรครับมีคำว่าลมฟ้านภาตะวัน ครูให้เวลานะครับ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนก็น่าจะตอบครบหมดแล้วนะครับ ข้อที่3นะครับเฉลยก็คือ ลอยไปตามลมนั่นเองนะครับเพราะลมเนี่ยเป็นอากาศที่เคลื่อนที่ได้นะครับแล้วก็สอดคล้องกับเนื้อความด้วยนั่นเองนะครับ เรามาลองอ่านพร้อมกันนะครับ ท้องฟ้าแสนงามสีครามสดใส เมฆขาวก้อนใหญ่ลอยไปตามลม นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับจากข้อที่4ถึงข้อที่6นะครับให้นักเรียนพิจารณาคำประพันธ์ที่กำหนดให้นะครับเติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมายถูกต้องตามลักษณะของกลอนสี่ อยู่ในวัยจุดจุดจุด ต้องเพียรจุดจุดจุด เติบใหญ่ภายหน้าจุดจุดจุดเลี้ยงตนนะครับ ข้อที่4นะครับอยู่ในวัย นักเรียนคิดว่าต้องเติมคำว่าอะไรครับมีคำว่าเด็ก มีคำว่าเล็กมีคำว่ารุ่นมีคำว่าเรียน นะครับ ครูจะให้เวลานักเรียนตอบ คิดว่านักเรียนจะตอบครบทุกคนแล้วนะครับ ข้อที่4นะครับอยู่ในวัย เรียนนะครับ เพราะคำว่าเรียนเนี่ยจะสัมผัสกับคำว่าเพียรใน วรรค ที่2นะครับคำที่2ในวรรคที่2นั่นเองนะครับ อยู่ในวัยเรียนต้องเพียรนะครับ ข้อนี้ เฉลยไปเลยนะครับต้องเพียรศึกษานะครับ อยู่ในวัยเรียนต้องเพียรศึกษา เติบใหญ่ภายหน้า เติบใหญ่ภายหน้า จุดๆเลี้ยงตนนะครับนักเรียนคิดว่าในข้อที่6เนี่ยตอบว่าอะไรครับ พ่อแม่ปู่ย่าภาษาหรือวิชาครับ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับก็จะต้องตอบว่า วิชานั่นเองนะครับ เรามา อ่านพร้อมกันนะครับอยู่ในวัยเรียน ต้องเพียรศึกษา เติบใหญ่ภายหน้า วิชาเลี้ยงตนนะครับเพราะคำว่าชาเนี่ยจะสัมผัสกับคำว่าหน้านะครับในวรรคที่3นั่นเองนะครับแล้วก็มีเนื้อหาที่มันสอดคล้องกันเนาะ ต่อไปข้อที่7นะครับ ข้อที่7เนี่ยให้นักเรียนเลือกคำประพันธ์นะครับเติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมายถูกต้องตามลักษณะของกลอนสี่นะครับคำประพันธ์เขามีให้นะครับ พ่อแม่มีคุณค้ำจุนเรามา จุดจุดจุดเมตตาอาทรนะครับ ช้อยที่เขาให้นะครับห่วงใยรักใคร่ หวังได้พึ่งพา ให้การศึกษา อบรมสั่งสอน ครูให้เวลานักเรียนตอบนะครับ ครูก็คิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบครบหมดแล้วนะครับเรามาดูกันว่าข้อนี้จะต้องตอบว่าอะไรนะครับ คำตอบของข้อนี้ก็คือให้การศึกษานะครับเพื่อให้สัมผัสกับคำว่ามาในคำสุดท้ายของวรรคที่2นะครับและคำว่าเมตตา ในคำที่2ของวรรคที่4นั่นเองนะครับแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับเนื้อความของกลอนทั้งหมดที่ให้มานั่นเองนะครับเรามาอ่านพร้อมกันนะครับ พ่อแม่มีคุณ ค้ำจุนเรามา ให้การศึกษา เมตตาอาทรนะครับ ข้อต่อไป ข้อที่8นะครับ บทกลอนที่ให้มา บ้านเมืองสะอาดจุดจุดจุด งามตาหน้าอะงามตาหน้าอยู่ เชิดชูเจ้าของ คำที่หายไปนะครับเขาให้ช้อยมาก็คือชาติไทยเจริญ ช่วยกันรักษา ปราศจากฝุ่น ปัดกวาดเช็ดถู ครูให้นักเรียน ตอบนะครับ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบครบทุกคนแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ปัดกวาดเช็ดถูนะครับคำว่าปัดกวาดเช็ดถูเนี่ยเพื่อให้สัมผัสกับคำว่าสะอาดนะครับคำว่าสะอาดสัมผัสกับคำว่ากวาดนั่นเองนะครับแล้วก็คำว่าถูเนี่ยจะสัมผัสกับคำว่าอยู่นั่นเองนะครับ เรามาลองอ่านพร้อมกันนะครับ บ้านเมืองสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู งามตาหน้าอยู่ เชิดชูเจ้าของ ต่อไปข้อที่9นะครับ ต่อไปข้อที่9และข้อที่10นะครับนักเรียนพิจารณาคำประพันธ์ที่กำหนดให้นะครับเลือกคำประพันธ์เติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมายถูกต้องตามลักษณะของกลสี่นั่นเองนะครับ เริ่มกันก็คือจุดจุดจุดใช้สอยประหยัด จุดจุดจุดช่วยรัฐแก้ไขนะครับ นักเรียนคิดว่าข้อที่9นี้นะครับคิดว่าจะต้องตอบว่าอะไรครับ ช้อยก็คือข้าวสารน้ำมันเงินทองนับร้อยน้ำมันมีน้อยป่าไม้บนดอย นักเรียนลองดูครับนักเรียนคิดว่าจะตอบข้อไหนเอ่ยครูให้เวลานักเรียนตอบนะครับ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบหมดแล้วนะครับข้อที่9นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ น้ำมันมีน้อยนะครับ น้ำมันมีน้อยเนี่ยคำว่าน้อยจะสัมผัสกับคำว่าสอยนะครับในวรรคที่2นั่นเองนะครับแล้วก็ให้สอดคล้องกับเนื้อความเนาะ น้ำมันมีน้อยใช้สอยประหยัด จุดจุดจุดช่วยรัฐแก้ไขนะครับ ข้อที่10ช้อยในข้อที่10นะครับ ดีเด่นเห็นชัด ทำโดยเคร่งครัด เป็นคนซื่อสัตย์ ลดไม่ติดขัดนะครับนักเรียนคิดว่าจะตอบข้อไหนครับครูให้เวลานักเรียนตอบนะครับ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบครบหมดแล้วนะครับคำตอบข้อสุดท้ายนะครับข้อที่10คำตอบก็คือ ทำโดยเคร่งครัดนั่นเองนะครับทำโดยเคร่งครัดเนี่ยนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อความนะครับที่ว่าควรประหยัดน้ำมันก็คือน้ำมันเรามีน้อยนะครับใช้สอยอย่างประหยัดนั่นเองนะครับอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันนะฮะ น้ำมันมีน้อยใช้สอยประหยัด ทำโดยเคร่งครัด ช่วยรัฐแก้ไขนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่13นะครับเรื่องกล4วรรคละ4คำจำได้ง่ายนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ